เฉลิมชนพระชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวงอาศิรวาทพระบาทแม่ พระมหากรุณาธิคุณอบอุ่นแด เกื้อกูลแผ่เป็นพลังทั้งถิ่นไทย พระทรงเปรียบสายน้ำอันฉ่ำชื่น ไทยร่มรื่นจากน้ำที่หลั่งไหล พระราชทานศิลปาชีพอันเกริกไกล ทวยราษฎร์ต่างสำนึกในพระเมตตา วโรกาสคล้ายวันพระราชสมภพ ขอน้อมนบเทิดไท้ให้หรรษา เป็นมิ่งขวัญคุ้มเกล้าชาวประชา ทั่วนคราแซ่ซ้องถวายชัย ขอพระองค์ทรงเกษมเปรมปรียิ่ง เป็นขวัญมิ่งผ่องผุดวิสุทธิ์ใส ปราศจากโรคาพยาธิใด ถวายพระพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางธิติวรดาเทพเสนา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ